หน่วยการเรียนรู้ เรียนรู้โครงงาน การประดิษฐ์ของใช้หรือของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ตอนที่ 1 สาระการเรียนรู้ สิ่งต่างๆรอบตัว สาระการเรียนรู้ย่อย ทำความรู้จักกับวัสดุอุปกรณ์ ลันลา ลันลา มาฟังทางนี้ เด็กเอ๋ยเด็กดี ดูสิตั้งใจ นับ 1 ถึง 5 นั่งเงียบเร็วไว เด็กๆพร้อมไหม 1 2 3 4 5
สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ มาพบกับครูปูกับครูหนิงนะคะ เราเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง
เรียนรู้โครงงานค่ะเด็กๆ
การประดิษฐ์ของใช้หรือของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้ค่ะเด็ก
ๆ ค่ะ เด็กๆจำสิ่งที่คุณครูแจกไปให้ได้หรือเปล่าคะ สิ่งของเหล่านั้นนะคะ เราจะนำมาใช้ประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้หรือว่าของเล่นนะคะ จากโครงงานกันนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ แล้วเราไปติดตามกันนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้จากกับอุปกรณ์ที่คุณครูแจกไปให้เด็กๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ รูปร่างรูปทรงอะไรอีกคะ
แล้วก็เรื่องเรียนรู้เรื่องสีนะคะ แล้วก็ลักษณะของผิวนะคะ ที่เราสัมผัสนะคะเด็กๆ แล้วก็เราก็จะมาค้นหาประโยชน์นะคะ จากวัสดุอุปกรณ์ของเราค่ะเด็ก
ๆ ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ เป็นวัสดุอุปกรณ์ทั่วๆไปที่อาจจะใช้แล้วนะคะ เอามานำมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ มารู้จักกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง อย่างอันแรกนะคะ
รังไข่นั่นเองค่ะเด็ก
ๆ รังไข่นะคะเด็กๆ แบบนี้ปกติเขาจะเอาไว้เรียงเรียงเรียงไข่ใช่ไหมคะ
ให้ไข่อยู่ใกล้กันเพื่อไม่ให้ไข่มันแตกใช่ไหมคะเด็ก
ๆ ค่ะ รังไข่ของเราเป็นสีอะไรคะเด็กๆ สีอะไรคะ
สีอะไรเอ่ยคะเด็ก
ๆ สีอะไรเอ่ยเนี่ย สีบราวน์ใช่ไหมคะ สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ น้ำตาลอ่อนๆ ผิวสัมผัสเป็นยังไงคะ เรียบไหมเอ่ย
เรียบหรือว่าขรุขระคะเด็ก
ๆ ผิวสัมผัสขรุขระนะคะ มีสีน้ำตาลอ่อน ผิวสัมผัสขรุขระ รูปร่างรูปทรงล่ะคะเด็กๆ ที่คุณครูตัดให้เป็นรูป
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้ที่ใช้วางไข่ก็เป็นรูปครึ่งวงรีนั่นเองค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นรูๆแบบนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นนูนๆแบบนี้นะคะ รูปทรงเป็นครึ่งของวงรีนั่นเองค่ะ ปกติรังไข่นี้เอาไว้ใช้สำหรับใส่ไข่ใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปดูอุปกรณ์อย่างอื่นกันต่อค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะคือกระดาษแข็งนะคะ เด็กๆ เด็กจะเห็นว่า ดูซิ สัมผัสดูสิคะเด็กๆ สัมผัสดูนะคะ ว่าก็มันจะเรียบนะคะ เด็กผิวเรียบนะคะ ไม่ขรุขระนะคะ แล้วก็รูปทรงก็จะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะเด็กๆนี่ค่ะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสีอะไรคะเด็กๆที่ของคุณครูปู
ค่ะ ของครูเป็นสีแดงนะคะเด็กๆสีส้มๆออกแดงๆนะคะเด็กๆสีส้มนะคะ
สีส้มๆนะคะ สีส้ม บางคนอาจจะได้อีกสีหนึ่ง บางคนอาจจะได้อีกสีหนึ่งนะคะ
มีสีเหลืองสีส้มหรือว่าสีที่คุณครูแจกไปนะคะสีเขียวค่ะ
เขียว ด้านนี้เป็นสีส้ม อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะเหมือนคล้ายๆกับสีรังไข่เลย
สี น้ำตาลอ่อนๆนะคะ
ถ้าเราอยากได้สีสันสดใสแล้วก็ใช้ด้านนี้นั่นเองค่ะ
เราแต่งเติมไปได้ค่ะเด็กๆ
ประโยชน์ของกระดาษทั่วๆไปเราเอาไว้ทำอะไรคะ ประดิษฐ์ตกแต่งนั่นนี่นะใช่ไหมคะที่เป็นสีแดงสดใส
ของเล่นนะคะ
หรือเอาไว้เขียนก็ได้ค่ะ ต่อไปนี่เป็นอะไรคะ
เป็นขวดน้ำพลาสติกนะคะเด็กๆ
ขวดน้ำพลาสติกใช้แล้วนั่นเองค่ะเด็กๆ ขวดน้ำพลาสติกทำมาจากพลาสติก ผิวก็จะ ลื่นๆเรียบๆหน่อยนะคะ
เรียบ
บริเวณรอบๆนะคะ ตรงฝาขวดก็จะเวลาเราสัมผัสเราก็จะรู้สึกถึงคลื่นของฝานะคะ มีสีแตกต่างกันค่ะ บางคนได้สีชมพู วันนี้ของครูมีสีเขียว ฝาสีเขียวนะคะ
ค่ะ
สามารถปิดออกได้
ค่ะแต่บางถุงนะคะจะไม่ได้ขวดนะคะเด็ก
จะเป็นรังไข่อันใหญ่นะคะ
ๆใช่ค่ะ
และก็ รูปทรงล่ะคะ เป็นยังไงคะ ทรงกระบอกนั่นเองค่ะ เป็นรูปทรงกระบอก ปกติขวดน้ำเอาไว้ใส่
น้ำ
น้ำดื่มใช่ไหมคะ ประโยชน์ของมัน แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดนะคะ ว่าเราจะเอาไปทำอะไรกันต่อ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นกระดาษนะคะเด็กๆกระดาษทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะมีสีฟ้านะคะเด็กๆผิวที่เราสัมผัสนะคะก็จะเป็นผิวเรียบนะคะเด็กๆมีสีฟ้าทั้งสองด้านนะคะมีทั้งหมด 5แผ่นนะคะที่คุณครูแจกไปนะคะ
เรียบมีทั้งหมด 5 แผ่น ค่ะ อันนี้สำหรับให้เด็กๆวาดร่างสิ่งที่จะประดิษฐ์นะคะ
วาดรูปนะคะ ใช่ค่ะนี่คือประโยชน์ของกระดาษนะคะ
เผื่อไว้ให้5แผ่นนะคะเด็กๆค่ะ ต่อไปนะคะ นี่คือ
อันนี้คือ
โฟมนะคะ โฟม
จานโฟมนะคะเด็กๆ
จาน สำเร็จนะคะ ลักษณะผิวสัมผัสก็ข้างหลังเรียบๆนะคะ
ค่ะข้างหน้าขรุขระ
ข้างหน้าจะมีขรุขระเป็นลวดลายต่างๆนะคะ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นกันนะคะ
ผ้านั่นเองค่ะ
มีความลึกเล็กน้อยเอาไว้ใส่ของนะคะ
แล้วก็
นี่ประโยชน์ส่วนมันนะคะ
มีสีขาวนะคะเด็ก
มีสีขาวประโยชน์ส่วนมากก็เอาไว้ใส่ของเป็นจานนั่นเองค่ะ
ๆใช่ค่ะใช้ของแห้งใส่ของแห้ง
ค่ะ ของอาหารหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ
อาหารนะคะขนมก็ได้ค่ะเด็กๆ
ค่ะ ต่อไปค่ะ มีสำลี อันนี้เรียกว่าอะไรนะคะสำลี
สำล
สำลีผิวสัมผัสมันเป็นยังไงคะ
เมื่อเราสัมผัส นุ่ม
นุ่มมากๆเลยค่ะเด็กๆนุ่มๆสีขาวแล้วก็เป็นก้อนๆนะคะรูปทรงมัน
แล้วก็เป็นสีขาวนะคะเด็ก ใช่แล้วค่ะ
ปกติเราใช้สำลีทำอะไรคะคุณครูปู
ค่ะเราใช้สำลีในการตกแต่งนะคะเด็กๆ
ปกติเราก็ใช้สำลี เช็ดแผลใช่ไหมคะเช็ดหน้าก็ได้ค่ะ เช็ดก้นเด็กก็ได้ค่ะเด็กอ่อนๆนะคะ ตอนนี้ทำอะไรต่อ
ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะนี่คือ ไม้ไอติมนะคะคุณจะแจกให้ คนละ4อันนะคะเด็กๆไม้ไอติมนะคะลักษณะก็จะเป็นผิวเรียบนะคะ
ทำมาจากไม
นี่ค่ะทำมาจากไม้นะคะเด็กๆนี่ค่ะ
้
เราจะมาตกแต่งนะคะ
เป็นสีออกเหลืองๆนะคะ
สีออกเหลืองๆนะคะเด็กๆ
แล้วก็ เป็นยังไงคะรูปร่างมัน เป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ
แท่ง ยาวๆนะคะเด็กๆยาวๆนี่ค่ะ
แบนๆเป็นแท่งยาวประมาณ1 คืบประมาณนี้นะคะ
ต่อไปนะคะเป็นลูกโป่งค่ะเด็กๆ
ลูกโป่งนะคะสีหลากสีที่คุณครูให้นะคะอันนี้คุณครูมีสีชมพู
ชมพู
อันนี้ทำมาจาก ยางนั่นเองค่ะมันยืดหยุ่นได้เห็นไหมคะสามารถยืดหยุ่นได้
ยางค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถเป่าให้มันเป็นลูกโตๆได้นะคะเด็กๆ
ผิวสัมผัส มันก็เวลาเราจับมันก็หนืดๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้
ลองเป่า
เป่าให้เป็นอันใหญ่ๆได้นะคะรูปร่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทรงแบบนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรเนี่ยทรงรีหรือเปล่าคะเหมือนทรงขวด
ทรงรี ทรงขวด
น้ำนะคะทรงรีแบบนี้
ต่อไปนะคะ
ประโยชน์ก็ตกแต่งสถานที่ใช่ไหมคะปกติแล้ว
นี่ค่ะอันสุดท้ายนะคะคือสีนั่นเองค่ะเด็กๆสีทั้งหมดก็จะมี12สีนะคะเด็กๆนี่ค่ะ ใช้ในการตกแต่งนะคะเด็กๆนี่ค่ะหรือว่าเอามาเขียนล่างก็ได้นะคะเด็กๆเขียนใน
กระดาษ
กระดาษที่คุณครูแจกไปนะคะนี่ค่ะ
ในสีฟ้านี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะนี่เป็นอุปกรณ์คร่าวๆนะคะที่คุณครูแจกให้เด็กๆไปในถุงนะคะเพื่อที่จะนำมาทำโครงงานของเรานั่นเองค่ะโครงงานของเราก็คือการประดิษฐ์ของใช้ของเล่นจากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะสิ่งต่างๆที่
จากเศษวัสดุเหลือใช้ค่ะ
คุณครู
เตรียม
นำเตรียมไว้ให้นะคะอาจจะยังไม่เพียงพอถ้าเด็กๆมีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นสามารถเอามาตกแต่งและมาประดิษฐ์ร่วมกันได้นะคะ
ค่ะ
ค่ะก่อนที่เด็กๆจะไปประดิษฐ์หรือว่าทำอะไรนั้นนะคะเรารู้จักเรื่องของ
อุปกรณ์
อุปกรณ์รูปร่างรูปทรงสีลักษณะผิวสัมผัสและประโยชน์คร่าวๆกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูมีนิทานค่ะมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ
จะได้เกิดไอเดียในการคิดประดิษฐ์สิ่งของนั่นเองค่ะ
ค่ะนิทานเรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรคะครูหนิง
นิทานเรื่องใบยอนักคิดสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆไปฟังนิทานกันก่อนนะคะ
ค่ะเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เรื่องใบยอนักคิดสร้างสรรค์ คนแต่งเรื่องจันทา พีระขจร คนวาดภาพเปรมมา จตุกัญญาประทีป สำนักพิมพ์แฮปปี้คิด ใบยอนักคิดสร้างสรรค์ ใบยอช้างน้อยช่างคิด ชอบการประดิษฐ์เป็นชีวิตจิตใจ อยู่ที่ไหนมีกล่องคู่กาย บรรจุเชือกด้ายสีกาวกรรไกร วันนี้ออกไปเล่นกับเพื่อน ก็ไม่ลืมเลือนคว้ากล่องนั้นไป ระหว่างทางผ่านบ้านป้าช้าง ใบยอตาค้างเห็นของกองใหญ่ ป้าช้างยิ้มแย้มโบกมือ ใบยอวิ่งปรือเข้าไปทักทาย สวัสดีจ้าคุณป้าจ๋า กำลังรื้อหาของทำอะไร ป้าแยกสิ่งของใช้แล้ว พลาสติกขวดแก้วเอามาใช้ใหม่ ทำความสะอาดให้ดี ใช้ซ้ำหลายทีก็ไม่เป็นไร ถุงกล่องกระดาษกระป๋อง คัดแยกแบ่งกองเรียงกันเอาไว้ หากทิ้งให้เป็นขยะ โลกเรานั้นจะสกปรกแค่ไหน การใช้เพียงแค่หนึ่งครั้ง แล้วทิ้งลงถังนั้นน่าเสียดาย กระดาษใช้เขียนหน้าหลัง กระป๋องใส่สตางค์สะสมไว้ได้ ใบยอลองถามคุณป้า อย่างนี้เรียกว่ารียูสใช่ไหม ใช้ของอย่างคุ้มคุณค่า ก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ สิ่งของต่างๆเหล่านี้ ตกแต่งให้ดีคงสวยงามถูกใจ เอ่ยปากขอคุณป้าช้าง หนูขอบางอย่างไปเล่นได้ไหม ได้จ้ะเลือกไปเต็มที่ ป้าช้างยังมีเก็บไว้มากมาย ใบยอไหว้และขอบคุณ ป้ายิ้มละมุนเบิกบานหัวใจ เพื่อนช้างน้อยไปถึงสนาม เพื่อนๆรุมถามถึงถุงใบใหญ่ เธอขนอะไรมาน่ะ เปิดดูสิจ๊ะ แล้วจะเข้าใจ โอ้โห ขยะทั้งนั้น เอามาทำไมกัน เพื่อนยังสงสัย นี่แหละของเล่นของฉัน สร้างเมืองในฝันของพวกเราได้ ลูกช้างทุกตัวลงมือ ยกแยกแบกถือของมากของมากองไว้ คว่ำกล่องหลากหลายขนาด วางเรียงเอียงพาดเป็นตึกเล็กใหญ่ ช้างลงมือตั้งขวด ร้อยเรียงมัดลวดเป็นกำแพงใส เศษผ้ากระดาษถาดช้อน วางผูกเสียบซ้อนประดับทั่วไป ปะติดกระดาษสีสวยและตกแต่งด้วยพลาสติกใส ๆ แค่ใส่ความคิดสร้างสรรค์ สิ่งของเหล่านั้นก็เก๋ไก๋ได้ บอนไซใบยอปอแก้ว จ้องกันตาแป๋วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เมืองสนุกจากเศษวัสดุ เพื่อนๆมองดูอย่างภาคภูมิใจ จบแล้วค่ะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆ ได้ฟังนิทานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกไหมคะ นิทานเรื่องนี้ใบยอนักคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมคะเด็กๆ ใบยอนำอะไรมาทำเป็นของเล่นนะคะ
ค่ะวัสดุที่เหลือใช้แล้วนะคะ กลับมาใช้ใหม่หรือว่า reuse นั่นเองค่ะเด็ก
การ reuse นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆ พอจะเกิดไอเดียขึ้นไหมคะ ความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆกับอุปกรณ์ที่คุณครูแจกให้
ๆใช่แล้วค่ะ
และเด็กๆยังสามารถหาเพิ่มได้อีกนะคะ
ค่ะจากอุปกรณ์ที่เด็กมีอยู่ที่บ้านนะคะ สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะคะเด็กๆนี่ค่ะ
ค่ะ เขานำไปเป็นของเล่นนะคะ สร้างเมืองสร้างหุ่นยนต์สร้างตึกหลายๆอย่างเลยค่ะ
นี่ค่ะ
หรือเด็กๆจะเอาไปเป็นของใช้อย่างอื่นก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วอย่าลืมไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์ของตัวเองนะคะ ว่ามีอย่างไรแล้วก็ลองสัมผัสลองจับดูนะคะว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย